สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อPinnaronG TanaweTครับผม
ชื่อเล่นอะไรครับ
ชื่อเล่นหมูน้อยครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ20แล้วครับผม
จบจากที่ไหนมาครับ
จบจากโรงเรียนมัธยม ศรีอยุธยาครับผม
ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่มหาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ
คณะอะไรครับผม
คณะศิลปกรรมศาสตร์ครับ
สาขาอะไรครับ
สาขาจิตรกรรมครับผม
มีงานอดิเรกที่ชอบทำไหมครับ
งานอดิเรกที่ชอบทำ ผมชอบดูการ์ตูน อ่านการ์ตูน แล้วก็วาดรูปเล่นครับผม
แล้วชอบเรียนวิชาอะไรครับผม
ชอบเรียนวิชาศิลปะครับ
ไม่ชอบเรียนอะไรครับ
วิชาที่ไม่ชอบจะเป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษครับผม
ชอบกินอะไร
ชอบกิน มาม่าครับ
ไม่ชอบกินอะไรครับ
ไม่ชอบกินทุเรียนครับ ไม่ชอบกิน
ชอบสีอะไร
ชอบสีชมพูกับสีฟ้าครับ
ไม่ชอบสีอะไรครับ
ผมไม่ชอบสีดำครับ
เพราะอะไร
มันมืดมนเกินไปครับ
ชอบสัตว์อะไรครับ
ชอบสัตว์ ผมชอบคาปิบาร่าครับผม
เพราะอะไร
มันน่ารักแล้วก็ดูเป็นมิตรครับผม
แล้วไม่ชอบสัตว์อะไร
ผมไม่ชอบตุ๊กแกครับ
เพราะว่าอะไรครับ
มันน่ากลัวเกินไปครับ
มีเพื่อนสนิทที่ไหนไหมครับ
เพื่อนสนิทที่นี่นะครับ คบกันอยู่แค่นี้ครับ
มีเกลียดใครไหมครับ
เกลียดใครไหม ไม่ตอบดีกว่าครับ
ทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้ครับ
ผมชอบการวาดรูปตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็ระหว่างที่เรียนอยู่ช่วงมัธยมหรือช่วงประถมก็มีการวาดรูปเล่นหรืออ่านหนังสือการ์ตูนมาโดยตลอดครับ เลยทำให้รู้สึกสนใจในศิลปะครับ
แล้วถ้าเรียนจบที่นี่ไปแล้ว คุณวางแผนว่าจะไปทำงานอะไรครับ
ที่วางแผนเอาไว้ มีคร่าวๆมีความรู้สึกอยากจะทำ เป็น เหมือนกับคาเฟ่ครับ ที่เป็นมีแกลเลอรี่ศิลปะเล็กๆอยู่ในคาเฟ่ด้วยครับทำร่วมกับเพื่อนๆที่คิดเอาไว้ครับ
มีช่องทางการติดต่อไหมครับ
งั้นช่องทางการติดต่อเดี๋ยวให้รายการขึ้นให้ตรงนี้นะ ขอบคุณมากครับ
อยาก